นึ่งกลอยจ้า เพิ่นผสมมาให้เรียบร้อยแล้ว มีกลอย แล้วก็มีฟักทอง แล้วก็มีมะพร้าวขูดใส่คลุกกับน้ำตาลเรียบร้อยแล้วเด้อ ค่ะ นึ่งกลอยนะคะ เพื่อน นี่แซ่บๆ ลงกันนะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวขอชิมแป๊บ หากินยากนะคะ นึ่งกลอยหากินยาก อร่อยแซ่บๆ เนาะ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลอีกนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ระหว่างฟักทองกับกลอย แล้วก็มะพร้าวที่ขูดใส่เนาะ ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน มีใครเคยกินบ้างคะ กลอยเนี่ย แล้วมีใครไม่เคยกินนะ ค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยเด้อค่ะ กินนึ่งแบบนี้นะคะ ค่ะ ใส่ผสมกินแบบนี้เลยจ้ะ นี่ถือว่าหัวใหญ่นะเนี่ย เพราะว่าเขาหั่นเป็นแว่นเป็นแผ่นมา นึ่งมาก็แบบนี้ มันจะเป็นเนื้อหมุบๆ นะคะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ สามารถปรุงเพิ่มเติมได้นะคะ บางคนก็ใส่ข้าวโพดข้าวเหนียวฝานลงไปเนาะ ขนมสมัยก่อนนะคะ บรรพบุรุษเราก็พาขุดเผือกขุดมันขุดกลอย กินทำเป็นขนมไทยประมาณนี้แหละค่ะ ให้ได้กินเนาะ ค่ะ ก็ยังถือว่า เรารุ่นหลังๆ ก็ยังมีกลอยให้ได้กินอยู่นะคะ พวกนี้เนาะ จะอยู่ตามบ้านนอกชนบทนะคะ ให้เราได้กินได้รู้รสชาตินะคะ ค่ะ ถือว่า Amazing เหมือนกันนะคะ กินเพลินเกินห้ามใจ แต่จะบอกว่า <laughs> เลือกกินแต่กลอยนะคะ ชอบอ่ะ หนุบหนับหนุบหนับนะคะ กลอยเนี่ย ชิ้นขาวๆ เนี่ย กลอยบางคนบอก ถ้าไม่ได้อยู่ตามชนบท ฉันไปขุดที่ไหน ยุคนี้สมัยนี้นะคะ กลอยแบบทางช็อปก็มีนะคะ สามารถสั่งทางออนไลน์ได้นะคะ กลอยแห้งนะคะ กลอยข้าวเหนียว กลอยข้าวเหนียวก็น่ากินนะ เนื้อจะเหลืองๆ นะ ค่ะ สนใจก็อย่าลืม ชินิสราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะ ใครอยากทดลองกินกลอยนะคะ นึ่งนานๆ นึ่งให้สุกนะคะ ก่อนที่จะนำมาปรุงคลุกเคล้ากับฟักทอง แล้วก็มะพร้าวน้ำตาลนะคะ ค่ะ นี่โดยประมาณนี้นะ ถ้าไม่ใส่ฟักทองก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มีกลอยกับมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลกับงาก็ได้นะคะ เพื่อน อร่อย ก็ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการ Subscribe กดไลค์ กดใจค่ะ Thank you so much หลายๆ เด้อ